จงอย่ารอวันพรุ่งนี้ หากวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย คุณจะไม่มีโอกาส ที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณหวัง สวัสดีครับ อาร์มโน Channel ครับ ใช่ครับชีวิตของคนเราเจริญเติบโตขึ้นทุกๆวัน แต่อย่าลืมไปว่าในทางที่กลับกันชีวิตของคนเราก็เลื่อนน้อยลงทุกวัน สั้นลงทุกๆวัน พูดง่ายๆครับ ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อรอความตายจากเล็กนะครับ ค่อยๆใหญ่ขึ้นมา เติบโตขึ้นมา และเมื่อถึงจุดๆหนึ่งชีวิตของเราก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง จนถึงวันที่เราเสียชีวิตจากไป หลายๆคนมักจะพูดว่า หากยังไม่ตายชีวิตยังไม่สายยังเริ่มไม่ได้เสมอ แต่ถ้าในทางที่กลับกัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา พรุ่งนี้เราจะตายแล้ว เริ่มต้นพรุ่งนี้ทันไหมครับ คำตอบคือไม่ทัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลย หากวันนี้เราคิดได้ว่าชีวิตเราจะเริ่มต้นทำอะไรสักสิ่งสักอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน จงเริ่มทำสิ่งที่เราอยากทำ ทำแล้วเป็นสิ่งที่ดี ทำแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ทำเลยครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ เริ่มตั้งแต่เราคิดได้วันนี้ ถึงแม้พรุ่งนี้จะตายไป อย่างน้อยๆวันนี้เราก็ได้ทำในสิ่งที่เรารัก อย่าใช้คำว่ารอ อย่าใช้คำว่าคอยทำ อย่าใช้คำว่าวันพรุ่งนี้ บางครั้งบางคราว วันพรุ่งนี้อาจไม่มีอยู่จริง ชีวิตของคนเราเราไม่ได้กำหนด ว่าเราจะเกิดจะตายในวันไหน เพราะฉะนั้นจงรีบทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ลุกขึ้นมาทำให้เต็มความสามารถของเรา ไม่ว่าผลจะเกิดมาดีหรือไม่ดี แบบไหน อย่างน้อยๆ เราก็ได้ทำในสิ่งที่เราหวัง อย่าหาข้ออ้างให้กับชีวิตเพื่อที่จะรอวันสิ้นสุดของชีวิตวันนี้มีโอกาสทำ ทำให้เต็มที่ครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าสิ่งที่เราทำจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำมันแล้ว สู้ไว้ถึงที่สุด ทำให้ถึงที่สุด อย่าเอาข้ออ้างคำว่า รอ เดี๋ยว คอยทำ วันอื่น วันหลัง ไว้โอกาสหน้า อย่าใช้ข้ออ้างนี้ สำหรับวันนี้ อาร์มโน Channel สวัสดีครับ